สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญณัฐผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์โหงวเฮ้งความงาม จะมาแนะนำเรื่องของพลังศาสตร์โหงวเฮ้ง อ่านหน้าก็รู้ใจที่เป็นศาสตร์จีนโบราณมาหลายพันปี โหงวเฮ้งหรือนรลักษณศาสตร์ หมายความถึงจากสัดส่วนของร่างกายมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนบนใบหน้า สัดส่วนบนร่างกาย เสียงพูด และรวมถึงธาตุทั้งห้า ดินน้ำทองไม้ไฟ นั่นหมายถึงว่าการทำนายทายทักด้วยพลังศาสตร์โหงวเฮ้งจะดูองค์ประกอบในหลายๆส่วนด้วยกันค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะนำองค์ประกอบในการดูโหงวเฮ้งความงาม ที่เราจะได้เห็นและรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าโหงวเฮ้งที่ดีบนใบหน้าของเรามีสัดส่วนเป็นแบบไหนบ้าง และเราจะดูแลปรับให้มันดียิ่งขึ้นได้อย่างไร และนี่เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ดิฉันจะนำมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังค่ะขุนเขาห้าเนิน คือหน้าผาก แก้มทั้งสองข้าง จมูกและคาง คือจุดสูงสุดของบนใบหน้า ต้องมีเนินที่รับกันพอดีค่ะ เรามาดูเนินแรกกันค่ะ โหงวเฮ้งเนินหน้าผาก หมายถึง อำนาจและบารมี การงานราบรื่น โชคจากฟ้า สุขภาพที่ดี โหงวเฮ้งที่ดีจะต้องมีหน้าผากที่เรียบเนียน หน้าผากใสสว่าง จะต้องไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าแผลเป็นค่ะเนินที่สอง โหงวเฮ้งเนินจมูก หมายถึงอำนาจ ความเชื่อมั่น คู่ครอง ความรัก สร้างฐานะ ร่ำรวย โหงวเฮ้งที่ดีจะต้องมีรูขุมขนกระชับ จมูกไม่แห้ง ไม่มันเยิ้ม เนินที่สามและเนินที่สี่ โหงวเฮ้งเนินแก้ม หมายถึงโชคจากผู้ใหญ่ คนรัก และเพศตรงข้าม ทรัพย์สินที่ดิน โหงวเฮ้งที่ดีจะต้องมีรูขุมขนกระชับ ผิวบริเวณแก้มไม่แห้งและไม่มัน ผิวเปล่งปลั่งผ่องใส โหนกแก้มต้องมีเนื้อไม่ใช่กระดูก เนินที่ห้า โหงวเฮ้งเนินคาง บริวารที่ดีค่ะ ทรัพย์ในบั้นปลาย สุขภาพ อายุยืน โหงวเฮ้งที่ดีจะต้องมีเนินคางที่สวย และจะต้องมีเนื้องอนสวยงาม ลักษณะกลมมนอวบอิ่มได้รูป ไม่สั้นหรือว่าแหลมเกินไป ไม่งั้นจะโดดเดี่ยว วันนี้ดิฉันก็ได้นำหลักการในการดูโหงวเฮ้ง แบบที่เราเองก็สามารถดูแลโหงวเฮ้งห้าเนินขุนเขา ด้วยตัวเราเองได้แบบง่ายๆนะคะและถ้าเราจะส่งเสริมให้โหงวเฮ้งห้าเนินขุนเขาของเราที่ดีอยู่แล้ว ปรับให้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับมีใบหน้าที่ได้สัดส่วนโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม ไม่ต้องไปคลินิกเสริมความงาม สวยง่ายๆได้ด้วยมือเรา วันนี้ดิฉันแนะนำเครื่องนวดหน้าอัจฉริยะสามมิติ ยู พี ไฟว์ สามารถช่วยปั้นเนินเด่นเน้นปรับเนินด้อยบนใบหน้าของเราได้ค่ะอย่าลืมนะคะ โหงวเฮ้งที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้เราทำอะไรก็จะราบรื่นตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีสาระดีๆที่เกี่ยวกับพลังศาสตร์โหงวเฮ้ง ปั้นเนินเด่น เน้นปรับเนินด้อย ปรับเนินแล้วจะมีผลอย่างไรรอติดตามชมกันนะคะ